สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 29 มิถุนายน 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าถึงบทโอ้ว่าพิธาเอ๋ยก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินนั้นหยิบยกบทความของท่านมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าคลิปลับฉบับประดิษฐ์เองเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดองค์ที่1แดงเราเสนอราคาให้ 14+1 โอเคส้มแม่นี่ส้มคัดเกรดนะรับรองเปรี้ยวจากหัวยันตีนทุกลูกแดงงั้นเอาไป 15+1 เอ้าส้มมันผิดหลักการนะพี่พรรคอันดับหนึ่งต้องเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลประธานสภาก็ต้องเป็นของพรรคอันดับหนึ่งด้วยแดงก็ตามใจถ้าพรรคอันดับสองเขาถอนตัวไปตั้งรัฐบาลเองก็จะอดทั้งนายกทั้งประธานสภาแล้วอย่ามาว่ากันบอกไว้ก่อนส้มงั้นรอแป๊บนะไปถามเฮียตีหัวตั้งกับพี่ตีตาประดุกเขาก่อนเขาจะเอาไงหายไปคืนกับวันจากที่เคยจี๊ดจ๊าดทุกเม็ดกลับเงียบฉี่เหมือนถูกธรณีสูบณที่ระโหฐานแต่ละหัวที่สุมเครียดกินเหล้างัดสุราเสรีแบรนด์อบายมุขก้าวหน้าเวียนกันซดแค้นหนักกูว่าแล้วมันต้องเล่นไม้นี้แล้วเราจะแก้เกมยังไงยอมมันหรือไปเป็นฝ่ายค้านกับพวกเผด็จการล้างแค้นคว่ำมันในสภาหรือว่าไฟลามทุ่งเหนือจรดใต้คว่ำชามอดแดกด้วยกันทั้งคู่ซะตอนนี้เลยในดึกดื่นที่ยังไร้บทสรุปกลางกองขวดสุราก้าวหน้าเกลื่อนควันบุหรี่ตลบชาวคณะซุปหน้าพากันนั่งยานไฮเปอร์ลูปขึ้นไปเฝ้าวิญญาณคณะราษฎร2475 ณขุมไหนก็ช่างมันเถอะองค์ที่2บ่ายแก่ๆของอีกวันท่ามกลางแสงไร้ตัวตนแต่มีการสื่อสารผ่านควันธูปออกมาพรรคก้าวไกลเชิญ8พรรคร่วมประชุมเช้าวันอาทิตย์ที่2 กรกฎาคมเพื่อหาข้อสรุปที่พอใจกันทั้งสองฝ่ายโดยยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักองค์ที่3เสียงผู้มีนามว่าประชาชนบนลอยคละเคล้ากับควันธูปคลุ้งเอะอะก็ผลประโยชน์ประชาชนอ้างประชาชนแดกทุกช็อตเลยนะพวกเมืองแล้วม่านก็รูดการละครเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครบองค์3ก็จบลงประมาณนี้ก่อนที่สภานัดปฐมฤกษ์จะเปิดจันทร์ที่3 กรกฎาคมและเลือกประธานสภากันวันอังคารที่4ก็จะเห็นว่าทั้งหมดตั้งแต่รู้ผลเลือกตั้ง14 พฤษภาจากวันนั้นถึงวันนี้8พรรคตั้งรัฐบาลก้าวไกลกับเพื่อไทยก็วนลูปอยู่แค่นี้ก็ถามว่าสุดท้ายแล้วก้าวไกลจะยอมตามเงื่อนไขเพื่อไทยหรือไม่คือเพื่อไทยเพิ่มเก้าอี้รัฐมนตรีให้ก้าวไกลอีก1รวมเป็น15เก้าอี้บวก1ตำแหน่งรัฐมนตรีส่วนเพื่อไทยเอาแค่13เก้าอี้บวก1เก้าอี้ประธานสภาผมว่านะถึงตอนนี้แล้วพิธาก้าวไกลมี2ทางเลือกเท่านั้นคือดูออได้ถ้าต้องการอยู่ร่วมรัฐบาลก็ต้องยิงแบบหมาจนตรอกซีโรราบเพื่อไทยเขาไปไม่ใช่บวกหนึ่งแค่เก้าอี้ประธานสภาหรอกเก้าอี้นายกด้วยเขารู้กันมาตั้งแต่ปีมะโวแล้วและต่อให้ชาติหน้าบ่ายๆพิธาก็ไม่ได้เป็นนายกแต่ถ้านายกสมาคมนักโทษการเมืองนั่นในอนาคตไม่แน่ เพื่อไทยเขาอ่านหมากทะลุกระดานตั้งแต่นาทีแรกแล้วจึงส่งชลน่านไปเล่นจำอวดหน้าม่านก่อนเปิดฉากการละครฉะนั้น2 กรกฎาคมพิธาไม่ต้องไปต่อรองอะไรเขาหรอกบอกหมอสัตว์ที่จะให้นั่งประธานสภาด้วยว่าไม่ต้องกระดีกระด้างให้ต้องไปกระดากหน้าทีหลังหรอกยังไงยังไงเพื่อไทยเขาไม่ให้อยู่แล้วเป็นพรรคอันดับหนึ่งในราคาคุยแต่เป็นอันดับสองในราคาจริงนั่นโลกที่เป็นจริงเพื่อไทยเขาให้ตั้ง15เก้าอี้ก็รีบคว้าก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจเถิดเอาเก้าอี้นายกลมๆแล้งๆไปแลกเก้าอี้รัฐมนตรีสัก2ตัวยังจะเข้าท่ากว่าอ้อนดีๆเพื่อไทยเขาอาจลูบหัวลูบหลังด้วยเอ็นดูเจ้าหนูน้อยแล้วยกให้ก็ได้ยิงแบบหมาจนตรอกอย่างนี้ยังมีเก้าอี้รัฐมนตรีนั่งดีกว่าไปฝืนใจสยุมพรกับรวมไทยสร้างชาติอยู่ในซีกฝ่ายค้านจริงไหมอย่างน้อยยึดสถานะรัฐบาลไว้มีกระทรวงครองพวกส้ม3นิ้วจะได้มีตำแหน่งแบ่งๆกันไปวางแผนล่มชาติกลิ่นหอมแห่งความเจริญจะได้ขจรกระจายเร็วๆเห็นว่าขนาดลูกผีลูกคนยังส่งสมุนเข้าไปจุ้นจ้านแทบทุกกระทรวงช่วงนี้เสียงด่าลับหลังผมไม่ได้ยินบ้างหรือแต่ถ้าพิธามั่นใจยิ่งเลือกตั้งก้าวไกลยิ่งถล่มทลายแล้วก็เล่นบทราชสีห์นั่งทับไข่คำรามให้มันดังๆไปเลยจะได้สยบสังคมคนตาบอดให้ครั่นครามนึกว่าคำรามสู้กลบความจริงที่ว่าที่แท้โฮกโฮกแห่แห่นั่นแหละนั่นเพราะราชสีห์หน้าเขียวเห็นนักวิชาการขาประจำออกหน้าจอออกมาโฉงเฉงเย็นวานมันเป็นประเพณีเป็นหลักการพรรคอันดับหนึ่งต้องเป็นประธานสภาฉะนั้นเพื่อไทยต้องให้ก้าวไกลเขาเป็นเห็นว่าเป็นด็อกเตอร์กูรูรัฐศาสตร์ยกอ้างโน่นนี่กูระเบื่อกับพวกจานดัดจริตทันสมัยแค่หวังประจบส้มประเพณีที่ไหนว่าพรรคอันดับหนึ่งต้องเป็นประธานสภาเสมอไปถมไปพรรค2 3เสียงได้เป็นประธานสภาก็มีพรรคอันดับ4อันดับ5ก็มีต้องดูอื่นไกลที่ไหนตำตาอยู่ขณะนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่แหละพรรคอันดับ2ได้ตั้งรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์อันดับ4อดีตนายกชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาแล้วก็จำไว้ซะด้วยพ่อด็อกเตอร์อย่างนี้ต่างหากที่เป็นสปิริตพรรคการเมืองอันดับ 1-2 เขาปฏิบัติกันจะได้ไม่ไปเป็นกูรูหน้าจอเสลอพรรคอันดับ 1-2 เขาจะไม่ร่วมกันเป็นรัฐบาลให้โอกาสอันดับ1ตั้งรัฐบาลส่วนอันดับ2จะไปทำหน้าที่ตรวจสอบหน้าที่ฝ่ายค้านแต่ถ้าพรรคอันดับ1ตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็จะให้โอกาสพรรคอันดับ2เป็นฝ่ายรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลแล้วอันดับหนึ่งที่ตั้งไม่ได้ก็ไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านนี่คือสปิริตประชาธิปไตยในอดีตผ่านมานี่เป็นครั้งแรกของวัฒนธรรมใหม่ด้วยซ้ำที่ก้าวไกลพรรคอันดับหนึ่งกับเพื่อไทยพรรคอันดับ2จับมือกันจัดตั้งรัฐบาลถ้าไปอีกขั้นคงเป็นประชาธิปไตยแบบสิงคโปร์รวมหัวกันเป็นรัฐบาลจนต้องขยิบตายพรรคเล็กๆ 4-5 คนไปทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลในบทฝ่ายค้านพอไม่ให้อุจจาระบ้างนี่ผมยังไม่ปักใจว่าสุดท้ายของบทจบเพื่อไทยกับก้าวไกลจะอ้างบทฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลด้วยกันมันอาจเข้าครรลองก็ได้ที่ก้าวไกลเพื่อไทยต้องแยกไปอยู่ในสถานะที่ควรอยู่เพื่อทำหน้าที่ตามเจตนารมณ์ระบบสภาก็ไม่อยากจะบอกเป็นครั้งที่100+1ว่ายังไงยังไงพิธาก็เป็นเทวดาตกสวรรค์ฉะนั้นคว้าอะไรได้ก็คว้าไว้จะยอดยางหรือยอดหญ้ายังไงยังไงก็ให้สิริกัญญาได้เป็นรัฐมนตรีคลังละกันคนอยากได้เดือนละ 3,000 เขารอ นี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ครับ